เอาสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับอยู่กับผมอาซอสในวันนี้อยู่กันในเกม Super Me Do Lead Stickman อาพี่ขออภัย ก็วันนี้เราจะมาเล่นเกมนี้ไม่รู้ว่าอะไรนะเจอเกมนี้มาก็มาเล่นซะเลย เดี๋ยวเราจะมาลองเล่นกันเลยว่าเกมนี้มันจะเป็นยังไง ป่าเข้าหนึ่ง player กดดีวะ เป็นเกมที่เขาจะเป็นเกมแนว fighting ต่อสู้นะ งั้นผมเลือกเป็นดาบกันแล้วกัน ส่วนเจ้านี้ก็จะเป็น เอาขาผมเป็นโซโลไอ้นี่เป็นขาดำไอ้นี่เป็นซาจิกันแล้วกัน ซาจิมันสีเขียวใช่ไหมเอาสีเขียว เอา skin ด้วย คือที่ถ้าโซโลมันไอ้นี่นะคือผมไม่เคยเห็นโซโลมันใส่เครื่องแบบอะไรเลยนะ งั้นก็ไปต่อ โอเคส่วนไอ้นี่ skin ซาจิมันใส่สูทใช่ไหมงั้นผมให้มันใส่สูทอันนี้ก็แล้วกันนะ แล้วก็สีก็ซาจิเป็นเสื้อดำนะก็เนี่ย ไปเลย มาเลยเจ้าขา ซาจิ นี่ นี่อุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบติดนี่ เฮ้ยเกือบแตกละ มาราวทู นี่ อ้า เอาใหม่ มาเดี๋ยวผมจะสู้อย่างนี้แหละ นี่ เอ้ย ตาย มาเลยอีกรอบหนึ่ง มาดิมาดิ อ้าวตก คิว มาเลย หนีอุ้ยอุ้ยมีสกัด หนี หนีหนีดาบจี้เอาดาบจี้ มันไม่ หนีไป โอ้ยโอ้ย หนี มาดิมาดิ หนีอุ้ย อุ้ยเอาว่า เอาว่าเอาจัด เอาจัดไอ้นี่ เอาจัดเจ้าสจินี่ มา เอ้ย ไม่มาเอา มังกรดับไปแล้ว สูสีมากคราวนี้ น่าแตก นี่โอ้ย แตกไปละ สู้กับกลางอากาศนี่แหละ อ้าว มาเฮ้ยด่านใหม่หรือเปล่าเนี่ย เราไม่เคยเห็นด่านนี้เลย มา เออ อุ๊ย เอาว่ะ นี่ นี่แทง โอเค เลิก เดี๋ยวผมจะลองเล่น เดี๋ยวผมจะลองเล่นเป็นนี่นะ เล่นเป็น อันนี้เป็นโยรุ อันนี้เป็นมิฮอคนะ เออ มิฮอคมันเป็นเสื้อสีแดงใช่ไหมทุกคน ผมเห็น สกินก็จะเป็น มิฮอคมันใส่หมวก งั้นผมก็เอาหมวกให้มัน โอเค อันนี้ก็จะเป็นซันจิ ไม่ใช่ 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 เอาขาดำหาย เฮ้ย เอาอยู่นี่ เออ ผมเป็นขาดำบ้างเลย แบบซันจิ 1 ซันจิ 2 อะไรเงี้ย ไป โอเค เดี๋ยวถ้าจบ เดี๋ยวขออีกสามตาแล้วก็เลิกเลย มาเลย ไรเดอร์คิก เออ โดนไปดิ เฮ้ย นี่ มาดิ มาดิ เนาะ อะเฮือ อุ้ย เอ้ย เฮ้ย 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 แตกอีกแล้ว อ้าว ไม่ตาย ดี เตะ มาดิ วายวายวาย มารอบสุดท้าย นี่ เตะเข้าไป เอาดิ อ้าว โอเค ก็เป็นยังไงกันบ้างครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วย คลิปนี้ก็จะลงสั้นนิดนึงเพราะว่าหมดไฟในการทำนะ ไหนก็แบบขี้เกียจตัดอีก เออ มันพอขยันขยันก็ทำคลิปยาวๆไปเลยนะ ก็สำหรับวันนี้ก็บาย